เจ้าหน้าที่ด้านอ้อยวสอง แจ้งวสี่สิบ พบ รถบรรทุกอ้อยพุ่งชนรถ บรรทุกโมลาด บริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน ถนนสี่เลนเกิดเหตุเพลิงไหม้ ช่วยประสานงานแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รับทราบด้วยครับวสองครับ แจ้งเหตุสี่สิบ บริเวณปั๊มน้ำมันถนนสี่เลนเกิดเหตุเพลิงไหม้ ช่วยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าระงับเหตุด้วยครับ ขออนุญาตวหกป้อมหน้าวสอง พบเหตุวสี่สิบ บริเวณปั๊มน้ำมันถนนสี่เลน เกิดเหตุเพลิงไหม้ ให้ป้อมหน้า ปิดกั้นถนน จราจรรถ เข้าระงับเหตุด้วยครับ
หัวหน้ากิ๊กจากบริการไร่ค่ะ หัวหน้ากิ๊กคะตอนนี้เกิดเหตุรถบรรทุกอ้อยค่ะชนกับรถโมลาดแล้วก็มีเพลิงไหม้ค่ะตรงถนนสี่เลนค่ะขอทีมช่วยดูหน้างานด้วยค่ะ
ค่ะฝากพี่ลุงประสานงานสภ.บ้านเดื่อเลยนะคะ
อ่ะสองแปดค่ะ
พี่จุกอ๋อพี่มีอุบัติเหตุรถอ้อยชนกับรถมูลาดพี่ อ๋อรบกวนหาทีมงานมาช่วยเก็บกู้อ้อยหน่อยครับ
รับทราบครับแจ้งทีมงานเดี๋ยวแจ้งทีมงานเข้าระงับเหตุครับผม
ควรทีมสิ่งแวดล้อม standby ในเรื่องของกระสอบทรายเพื่อที่จะปิดกั้นเส้นทางน้ำด้วยนะคะ
รับทราบค่ะ
ค่ะบริเวณปั๊มน้ำมันค่ะรถบรรทุกอ้อยพุ่งชนกับรถบรรทุกโมลาดขอทีมพยาบาล standby บริเวณจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
รับทราบค่ะ
สิ่งแวดล้อมมาทั้งหมดสองคนค่ะพร้อมกับกระสอบทรายเตรียมพร้อมสำหรับการปิดกั้นโมลาดรั่วไหลค่ะ
ตอนนี้คาดว่าโมลาดกำลังรั่วไหลออกมานะคะขอให้ประเมินสถานการณ์พื้นที่ที่ต่ำนะคะเตรียมอุดกั้นเพื่อไม่ให้ลงรางสาธารณะค่ะ
รับทราบค่ะ
ตอนนี้เกิดเหตุประสานงานสองคนนะคะคาดว่าจะมีผู้บาดเจ็บข้างในค่ะเดี๋ยวรอคำสั่งอีกทีนึงนะคะ โอเคตอนนี้รถดับเพลิงพร้อมแล้วนะคะขอให้ทีมดับเพลิงเข้าระงับเหตุรถบรรทุกอ้อยกับรถโบราณทันทีค่ะ
ไอ้ได้เข้ามาถึงพื้นที่เกิดเหตุแล้วครับ
ค่ะตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
มีทั้งหมดสี่คนครับ
ค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวอุปกรณ์ต่างๆปฐมพยาบาลนะคะคาดว่าจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะเดี๋ยวรอคำสั่งอีกที ทีมดับเพลิงกำลังเข้าระงับเหตุค่ะ
ครับผม ทีมเก็บกู้มีทั้งหมดสี่คนพร้อมเข้าระงับเหตุครับผม
ค่ะตอนนี้รอให้ควบคุมสถานการณ์ได้นะคะแล้วเตรียมเข้าระงับเหตุได้เลยค่ะ
ครับ
รอสั่งทีมนะคะ
ครับผม
เหตุดับเพลิงทั้งหมดสี่คนตอนนี้ระงับเหตุไป แล้วครับ
สองแปดค่ะ ตอนนี้ เรียบร้อยดีนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดกี่คนคะ หนึ่งคนเนาะ อีกคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถโมลาดเป็นไงบ้างคะ
เกิดเหตุนะคะ น่าจะมีคนบาดเจ็บอยู่ภายในรถค่ะ
ทราบผมจะเข้าดำเนินการ ตรวจสอบพื้นที่นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ขณะนี้พบคนขับครับผมคนขับรถอ้อย เป็นเพศชายครับผมมีมีอาการหมดสติครับผมแล้วก็มีหัวแตกที่บริเวณหัวครับ
สองแปดค่ะ
แล้วก็มีแผลบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะ ตอนนี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและจะนำส่งโรงพยาบาลต่อไปต่อไปค่ะ ล้อมค่ะ ตอนนี้ได้เอากระสอบทรายไปอุดกั้นรูที่จะมีโอกาสรั่วไหลแล้วค่ะ น้ำที่รั่วไหลมาปิดกั้นได้แล้ว แล้วก็สูบไปที่บ่อบำบัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
รับทราบค่ะ
ตอนนี้นะคะทีมเก็บกู้อ้อยเก็บกู้อ้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มี อุบัติเหตุตรงด้านข้างรถบุบเล็กน้อยแล้วก็คนขับได้รับบาดเจ็บค่ะทีมส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะ
ทราบค่ะ
เข้าตรวจสอบแล้วครับ ไม่มีความเสียหายครับผม
โมลาดที่รั่วไหล ออกไปนี่คือ เราต้องแก้ไขยังไงไหมคะในตัวที่ตรงบริเวณถัง
เคลียร์เรียบร้อยครับ
โอเคค่ะ รับทราบค่ะ ทีมฉุกเฉินทุกท่านนะคะ ในพื้นที่ตอนนี้สถานการณ์เรียบร้อยดีนะคะระงับเหตุได้แล้ว ขอให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ เก็บขนย้ายอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ